ตำนานพระนางเลือดขาว เส้นทางศักดิ์สิทธิ์และรอยศรัทธาแห่งนครศรีธรรมราช พระนางเลือดขาว หรือที่ชาวบ้านเรียกขานด้วยความเคารพว่าแม่เจ้าอยู่หัว แห่งบ้านแม่เจ้าอยู่หัว อำเภอเชียรใหญ่ จังหวัดนครศรีธรรมราช คือสตรีผู้ทิ้งร่องรอยศรัทธาและตำนานไว้บนแผ่นดินนี้อย่างลึกซึ้ง เมื่อพระนางสิ้นพระชนม์ได้มีการอัญเชิญพระศพจากเมืองตรังสู่เมืองนครศรีธรรมราช หรือเมืองพระเวียงในขณะนั้น ตั้งพระศพบำเพ็ญกุศลณวัดท้าวโคตรซึ่งเป็นวัดใกล้วังของพระนาง และด้วยพระเจ้าศรีธรรมโศกราชทรงรับพระโอษฐ์ไว้ก่อนสิ้นพระชนม์จึงโปรดให้จัดขบวนพระศพกลับสู่บ้านเกิด โดยเลือกเส้นทางน้ำผ่านคลองท่าเรือออกทะเลปากนคร เพื่อความสะดวกและสมพระเกียรติ เมื่อถึงฝั่งจึงโปรดให้นำพระโกศพระศพขึ้น จัดขบวนเรือใหม่อย่างสมบูรณ์ พื้นที่นั้นจึงเรียกว่าบ้านนาโกศซึ่งตั้งอยู่ในเขตอำเภอปากพนังจนถึงปัจจุบัน มีการจัดเรือนาคราชสองลำ ขนาบเรือพระศพ เรือลากชื่อแม่นางหง และเรือตามชื่อแม่นางลาย สถานที่ต่อเรือนาคราชจึงได้ชื่อว่าบ้านขนาบนาค และคำว่าขนาบจึงได้กลายเป็นนามสกุลของผู้คนหลายสายตระกูล แต่การเดินทางครั้งนี้ก็ไม่ได้ราบรื่นเสมอไป เมื่อขบวนผ่านบ้านปากแพรก เรือพระศพกลับไม่ยอมเคลื่อน ผู้รู้ต้องแก้อาเพศ สถานที่นั้นจึงเรียกว่าบ้านสำเภาเคืองต่อมาเมื่อถึงจุดหนึ่งในลำน้ำปากพนัง ขบวนไม่อาจเดินทางทางน้ำได้อีก จึงต้องอัญเชิญพระศพขึ้นฝั่ง บริเวณนั้นเรียกว่าบ้านท่าศพ ฝั่งตรงข้ามตั้งค่ายทหาร หุงข้าวด้วยกระทะใบใหญ่ จึงเกิดชื่อบ้านกระทะใหญ่ หรือบ้านท่าใหญ่ และพื้นที่ปรุงแกง เรียกว่าสะเกาะแกง ยามค่ำคืน ชาวบ้านนำเครื่องประโคมมาบรรเลงพระศพด้วยศรัทธาอันบริสุทธิ์ ชุมชนนั้นจึงเรียกว่าบ้านบรรเลง และต่อมาตอนหลังจึงเรียกเพี้ยนเป็นบ้านบางเหลง